ไปถึงอบุษกรค่ะ จากอุบลไปกรุงเทพค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบครุทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่เหล่า ทุกท่านค่ะ ก็นั่งอยู่กิเลสตัวใจร้อนมันก็มาค่ะ <laughs> เพราะว่าเปิดกล้องครูขวัญนัดกัน9 โมงนะคะ เปิดตั้งแต่ยังไม่9 โมงอะค่ะ ก็นั่งฟังมาเรื่อยๆ เมื่อวานนี้ก็จะส่งเป็นรอบที่2นะคะ เพราะส่งในวันแรกแล้ว1รอบ ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวกันค่ะ <laughs> บุษกร วรรธนะภูตินะคะ อายุ 68 ปี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี 7 ปีค่ะ แล้วก็ ประกาศนียบัตร 6 เดือนด้วยค่ะ ค่ะ ขอ การบ้านที่เตรียมจะมาส่งนะคะ ก็หลายเรื่องมากเลยค่ะ เตรียมไว้จนกระทั่ง ได้เวลาส่งนะคะ ก็เลยได้เรื่องใหม่เลยค่ะ เพราะว่าใกล้เวลาที่จะทานอาหารแล้วค่ะ ที่บ้านเขาก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะคะ <laughs> มันก็เป็นเนื้อสัตว์นะคะ แล้วเราก็เลิกเนื้อสัตว์มาเมื่อปีใหม่อะค่ะ เด็ดขาดเลยค่ะ ทั้งนมไข่กาแฟ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ ก็ ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเขาอีกเลยอะค่ะ แต่ว่าทางบ้านเขาก็ยังทานกันอยู่อะค่ะ แล้วบางครั้งเราก็ต้องไปหยิบไปจับไปช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็พิจารณานะคะ ตอนที่หยิบจับก็มองดูอะค่ะ บอกอันเนี้ยเหรอที่มันอร่อยแล้วเราก็เคยกินนะ อยากกินไหมเนี่ย อยากกินไหมเนี่ย ก็ถามตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ถามกิเลสนะคะ ส่วนไอ้กิเลสตัวที่ว่ารอส่งกันบ้านแล้วใจร้อนนะคะ ไล่มันไปแล้วค่ะ บอกไปไกลไปไกลๆ เมื่อวานฉันยังนั่งฟังได้เลยทั้งวันทั้งวัน โดยที่ไม่ได้ยกมือเพราะเตรียมจะมายกพร้อมกับโรงเรียนของหนูวันนี้ค่ะ ก็ เรื่องการสั่งอาหารก็ผ่านพ้นไปนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราวางใจในเรื่องนี้ค่ะ แล้วเราก็ไม่คิดที่จะเกี่ยวข้องกับมันอีกในเมื่อทำได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้เตรียม ตั้งศีลแล้วก็อาหารที่เป็นสูตรหนึ่งมื้อเดียวของเราไว้ด้วย ซึ่งเราได้ทดลองทำมาแล้ว 3-4 วันนะคะ แล้วก็คุณลูกก็ให้ปัญญามาว่าเราอ่ะยังเพิ่งเลิกเนื้อสัตว์มาใหม่ๆเนี่ย ถ้าไม่ไหวอ่ะก็ต้องมีเครื่องอยู่ก่อน อย่างจะมีน้ำผลไม้หรือน้ำอะไรที่ทำให้เราได้บำรุงในตัวเราก่อนก็ได้ ทำให้เราไม่ ไขว้เขวไปอะค่ะ ก็ภาคเพียรอยู่ แล้วก็ถ้าทำไหวนะ ก็คุณลูกกิฟก็แนะนำว่าทำต่อไปเลยนะประบุตรอย่าแบบว่าให้มั่นคงแล้วก็ทำต่อไป คือเราอะ ดูจากผลที่เกิดจากตัวเราอะค่ะ ว่าถ้าวันไหนเราทำได้แล้วก็ผ่านพ้นไปได้เนี่ยแรงจะเต็ม แรงเต็มเนี่ยเราสามารถออกไปทำกสิกรรมได้ ซึ่งวันหลังก็อยากจะส่งกสิกรรมด้วยนะคะ เพราะว่าทำคนเดียวโดยที่ ก็ไม่ค่อยมีใครแบบ สนับสนุนเท่าไหร่อะค่ะก็ต้องกระมิดกระเมียนภาคเพียรทำไปอะค่ะแต่ผลก็ออกมาได้ดีนะคะอย่างพืชผักที่ได้มาค่ะมันก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วค่ะค่ะวันนี้ก็เป็นกิเลสตัวที่ว่าเราวางใจได้นะคะวางใจได้ในทุกๆเรื่องเราก็ไม่มีทุกข์อะค่ะทุกข์มันก็จะไม่มาแผ่วพานกับตัวเราอะนะคะเพราะว่า เราเรียนรู้ที่จะไม่เอาปัจจัยที่เป็นเรื่องทุกข์มาใส่ตัวค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาอบุษกรค่ะ การบ้านที่ส่งในวันนี้ก็เป็นตัวที่ชนะนะคะ เป็นตัวที่ชนะแม้ว่าเขาจะแวบมานะคะ แต่ก็จัดการไปได้ค่ะซึ่ง ก็เป็นตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เห็นเราก็อาจจะไม่ได้จัดการเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าพอแวบมาเนี่ยเรามีสติที่รู้ตัวนะว่ามันตึกมาเนี่ยนะเราเห็นตัวนี้แล้วแล้วเราก็พิจารณาจัดการไปบางทีมันก็เหมือนปัดไปเล็กน้อย มันก็จะออกไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สภาวะนั้นอยู่ใช่ไหมคะไม่ได้นานอะไรหรอกแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันมีตัวนี้แบบว่าเคลื่อนมา ฟังอาบุษกรพูดน่าจะเป็นสภาวะนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้ว
ไม่ต้องใช้เวลานาน
ค่ะอย่างการบ้านที่ตั้งหลักไว้นะคะทั้งจดทั้งอะไรไว้อะก็เราก็ได้ส่งกับคุณลูกขวัญเมื่อเช้านี้ค่ะเป็นคิวที่3อะค่ะจองตั้งแต่ตี 3ตรงเลยค่ะ แล้ว
ค่ะ
ก็ได้วันนี้ได้ส่งการบ้านหลายห้องเลยนะคะก็ไปส่งกับ พ่อครูด้วยอะค่ะก็เป็นการบ้านที่เราส่งไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้ก็เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลยอะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญขวัญเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะป้าบุตรดังนั้นเนี่ย เราทำแบบนี้นะป้าบุตรทำไปเรื่อยๆ อย่ารีบ เพราะการลดกิเลสเนี่ยมันรีบไม่ได้ มันรีบไม่ได้ค่ะเพราะวันหนึ่งกิเลสมันเยอะเหลือเกินนะคะทำไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะบวกกับทำกสิกรรมไร้สารพิษรอบหลังก็เอาผักมาให้พวกเราดูด้วยก็ได้ค่ะทำคนเดียวแล้วเป็นไงมีกิเลสไหมตอนไปปลูกผักไม่มีใครช่วยเลยน้อยใจเว้าใจแหว่งใจเหลี่ยมไหนมุมไหนเอามาส่งด้วยได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นพลังจะได้รู้ว่าคนลดกิเลสเนี่ยไม่ใช่ลดแต่กิเลสนะเราทำกสิกรรมไร้สารพิษคู่ไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขยันป้าบุตรเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีที่ในคนที่อายุ60ขึ้นไปแล้วมาลดกิเลสเนี่ย มันต้องใช้พลังเยอะ แต่ด้วยความที่เรามีหมู่มิตรดี หมู่มิตรดีที่คอยลดกิเลสนะคะคอยลดกิเลสคอยให้กำลังใจเติมกันและกันบางทีมันเลยทำให้การลดกิเลสมันดูยากแต่มันดูง่ายแล้วมันสนุก นะคะแล้วมันสนุกการลดกิเลสเนี่ยถ้าไม่มีหมู่เนี่ยมันไม่สนุกนะ มันไม่สนุกแล้วมันยากยากแล้วมันนานนานแต่โรงเรียนของหนูเป็นห้องทางลัด เป็นห้องทางลัดเลยนะคะเพราะว่ามุมนั้นมุมนี้เนาะพี่น้อง 30-40 คนเนี่ยมาแลกกันเอ้าพอฟังของเพื่อนกิเลสเราตายซะงั้นนะคะบางทีเรากำลังจะสู้เรื่องนี้เอาพอฟังของเพื่อนสลายชั่วเฉยเลยก็มีนะคะดังนั้นเนี่ยพิงแบบนี้ไปค่ะแล้วป้าบุตรจะสัมผัสความเจริญของตัวเองได้นะคะแล้วเราจะก้าวไปด้วยกันค่ะจับศีลไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ
ด้วยกัน <chuckles> ค่ะสาธุ
ค่ะกสิกรรมก็เอามาส่งหมู่นี้แหละค่ะหมู่นี้สนับสนุนนะคะแล้วก็รอติดตามอยู่นะคะรอชม
ค่ะ ค่ะ
ผลงานกสิกรรมอบุษกรค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกับขอบพระคุณครูค่ะสาธุค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสาธุค่ะ ค่ะไปที่บ้านพี่นิค่ะพี่นิอยู่ที่ไหนคะตอนนี้